สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ที่จะเตรียมเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai นะคะ นั่นก็คือบริษัท Primo Service Solution จำกัดมหาชนนะคะ หรือใช้ชื่อย่อว่า PRI นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า PRI นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องขอแนะนำท่านผู้บริหารนะคะ คุณจตุพรวิไลแก้วค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Primo Service Solution จำกัดมหาชนนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะเดี๋ยวมิ้นขอเรียกสั้นๆว่าคุณแนนแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเนี่ยมิ้นก็อยากให้คุณแนนนะคะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของบริษัทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แนวคิดในการที่เรานำบริษัทเข้ามาระดมทุนในครั้งนี้ค่ะคุณแนนเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ บริษัท พีรินะคะ เราก่อตั้งในปี 2554 นะคะ ก็ให้บริการแบบครบวงจรนะคะ ของด้านการบริการอสังหาริมทรัพย์นะคะ ตอนนี้เรามีทั้งหมด 8 บริษัทย่อย โดยเราแบ่งกลุ่ม 8 บริษัทย่อยนะคะ เป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มต้นน้ำหรือ P-Living นะคะ ที่ให้บริการคำปรึกษาด้านวิศวกรรมนะคะ ก็จะมีบริษัท UPM UDS นะคะ ซึ่ง UDS ก็จะให้คำปรึกษาด้านการออกแบบโครงสร้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของบริษัทที่เป็นกลุ่มที่2นะคะ คุณมิ้นก็จะเป็น Living ค่ะ Living เนี่ยเราจะให้เป็นแบบการให้บริการแบบ Recurring หรือ Service นะคะ โดยที่เราจะมีPrimo Service นะคะ โดยเป็น Primo Management นะคะ ที่ดูแลในด้านบริหารนิติบุคคลอาคารชุดค่ะ แล้วก็ 2 ก็จะเป็นบริษัท Cloud Resident นะคะ ที่เป็นบริษัทนิติบุคคลอาคารชุด ที่ให้บริการด้าน นิติบุคคลแบบ Luxury ส่วนบริษัท Hampton Hotel and Residence ค่ะ ให้บริการด้าน Service Resident นะคะ Service Apartment แบบ Premium ค่ะ คุณมิ้นก็คือเราดูแลกลุ่มลูกค้าที่เป็น Long Term หรือ Extended Stay ที่มองหาที่พักอาศัยนะคะ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะคะ บริษัท Passion Realtor ค่ะ Passion Realtor เป็น ให้บริการด้านซื้อขายปล่อยเช่านะคะ แล้วก็เป็น JV Deal Maker ที่ ติดต่อสำหรับนักลงทุนด้วยค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายจะเป็นของ Uno Service ค่ะ ดูแลงานแม่บ้าน ดูแลงานนายช่าง แล้วก็ส่วนของ Y Interior ดูแลในเรื่องของการตกแต่งค่ะ
อืมจะเห็นได้ว่าก็จะเป็น service แบบครบวงจรเลย
ใช่ค่ะเราเป็นเจ้าแรกที่เป็น
ค่ะ
one stop service ในด้านการให้บริการอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอยากรู้นะคะว่าถึงความน่าสนใจแล้วก็จุดเด่นของแต่ละธุรกิจของแต่ละบริษัท
ค่ะ
ค่ะ
ก็จุดเด่นของเรานะคะ เราได้ Synergy จาก Origin ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเราก็
อืม ค่ะ
ฐานลูกค้าแล้วก็ในส่วนของ partner นะคะในส่วนนี้เรามองเห็นว่าเราสามารถขยายจากองค์ความรู้ที่เรามีจาก Origin ฐานข้อมูลมานะคะแล้วก็ตัวเราเองมีการขยาย ลูกค้าจากกลุ่มของกรุงเทพเองแล้วก็ไปขยายในกลุ่มของ EEC ด้วยค่ะ
อืมค่ะสุดยอดนะคะเป็นมีบริษัทแม่ที่ถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะค่ะแล้วก็ถ้าอย่างนี้เนี่ยตัวของที่ผ่านมาค่ะการเติบโตของเราผลประกอบการต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ผลประกอบการถ้านับย้อนหลังไปจากผลประกอบการที่ผ่านมานะคะก็จากปีที่ผ่านมาเราเฉลี่ยอยู่ที่ 30% ค่ะแล้วเราก็มองว่าเราจะรักษามาตรฐานนี้ค่ะ
อืม อืมนะอยากให้ฉายภาพในอนาคตนิดนึงค่ะเพราะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเติบโตมาโดยตลอดเลยแล้วก็อนาคตเนี่ยเราอยากให้บริษัทเนี่ยไปถึงระดับไหน ในความคิดอ่ะ3-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ vision ของพีริเองนะคะเราอยากเป็น top 3 ในด้านธุรกิจให้บริการอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็เราตอนนี้เราเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวที่ให้บริการแบบครบวงจรค่ะคุณมิ้นสิ่งที่เรามองก็คือการที่เราจะขยายศักยภาพของเราออกไปในการมองหา new ธุรกิจนะคะธุรกิจใหม่ๆเข้ามาที่จะเพิ่มให้ลักษณะของธุรกิจเราขยายแบบสมบูรณ์แล้วก็เติบโตแบบยั่งยืนค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรามองเห็นในการพัฒนาเทคโนโลยีค่ะคุณมิ้นเทคโนโลยีที่เรามองก็คือเพื่อมาตอบโจทย์กับความต้องการในอนาคตของการให้บริการกับธุรกิจบริการอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ทราบมาว่า ลูกค้าที่เราดูแลเนี่ยโห มีจำนวนมากเลยอยากให้คุณแนนฉายภาพตรงนี้นิดนึงว่ากลุ่มลูกค้าที่เราดูแลในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
มีเท่าไหร่มีบริษัทอะไรบ้างหรือบอกเป็นจำนวนก็ได้ค่ะเพราะว่า
ได้ค่ะก็ตอนนี้เฉพาะกลุ่มลูกบ้านที่เราดูแลแล้วก็กลุ่มลูกค้านะคะก็มากกว่า 28,500 ครอบครัวนะคะที่ดูใช่ค่ะแล้วก็เราดูแลทั้งหมด
ครอบครัว โอ้
97 โครงการที่เราดูแลนะคะซึ่งแต่ละกลุ่มธุรกิจนะคะอย่างกลุ่มธุรกิจต้นน้ำที่ดูแลเรื่องวิศวกรรมแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่เราให้คำปรึกษาด้านวิศวกรรมนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราดูแลตั้งแต่กลุ่มที่เป็น SME เล็กๆนะคะแล้วก็กลุ่มบริษัทที่ ดูแลในเรื่องของ ตลาดด้วย ส่วนกลุ่มที่เป็น Living ตัวเราเองนะคะนิติบุคคลอาคารชุดเอง นอกเหนือจากการดูแลให้กับ Origin แล้วเราก็ยังดูแลให้กับ Developer เจ้าอื่นๆด้วยค่ะ
อื
ก็ได้รับความไว้วางใจในส่วนของงานแม่บ้านนะคะ
ม
แล้วก็ตัวของ Y Interior สิ่งที่ นอกเหนือจากที่บริการกับ Origin แล้วเรายังมีบริษัทที่เป็นโรงงานหรือว่าในกลุ่มของ Developer เจ้าอื่นที่เราดูแลให้ด้วยค่ะ
ถ้าเป็นดูแลบริษัทแม่เองกับลูกค้าข้างนอกเนี่ยตัว Margin หรือรายได้ต่างๆเนี่ย ต่างกันไหมคะ
ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
เรามี price agreement อยู่แล้วค่ะ แล้วก็คือเป็นราคา standard อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้คือตัวของพิริเองเนี่ยอยากมีแผนขยายกลุ่มลูกค้าไปในทิศทางไหนบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
แบ่งเป็น 3 กลุ่มอย่างที่เป็นต้นน้ำกลางน้ำกับปลายน้ำนะคะก็ทิศทางของกลุ่มต้นน้ำเราก็คงมองหา
ค่ะ
opportunity ในการที่เราจะขยาย
อืม
มากขึ้นนอกเหนือจากกรุงเทพแล้วก็มองถึง EEC แล้วก็กลุ่มธุรกิจอื่นๆ อย่างเช่น ตอนนี้เราดูเฉพาะกลุ่มที่เป็นในเรื่องของก่อสร้างตัวของคอนโดมิเนียมอาคารชุดใช่ไหมคะ เรามองถึงของงานโรงแรมที่กำลังขยายตัวต้อนรับกับการเปิดประเทศนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของการให้บริการแบบ living ค่ะ เรามองถึงศักยภาพในการที่จะขยายงานเพิ่มโครงการมากขึ้นกับ developer เจ้าอื่นมากขึ้นค่ะ
อืม
ส่วนของ Living and Earning ปลายน้ำนะคะ ก็มองเห็นการพัฒนาที่ทาง Uno Service เองนอกเหนือจากให้บริการจากโครงการคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว หรือว่าโครงการหมู่บ้าน เรามองเห็นการพัฒนาในเรื่องของ โรงแรมนะคะ ที่ยังคงต้องการการ ให้บริการ service จากแม่บ้านค่ะ
เซอร์วิสเพิ่มค่ะ อืม หนูอยากรู้ว่าตัวของสัดส่วนธุรกิจตอนนี้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอันไหนคือเป็นตัวรายได้หลักของเรา
รายได้หลักถ้าจากผลประกอบการที่ผ่านมานะคะตัวของกลางน้ำหรือ
ค่ะ
Living ก็จะเป็น
อืม
ตัวของที่เป็น ตัว drive revenue ให้กับเรา เพราะว่าที่ผ่านมาในปีโควิดค่ะ
ค่ะ
ตัวของ Living เองคือตัวที่ยังคงมีสัญญามีรายได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าช่วงของโควิดเอง
อืม
P-Living หรือต้นน้ำที่เป็นที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมอาจจะมี Impact นะคะ แต่ตัวของ Living เองของเราเนี่ยเรามีสัญญาให้บริการรายปี ฉะนั้นก็เลยไม่มีผลจากโควิดนะคะ แล้วก็ในส่วนของปลายน้ำเองเนี่ย
อืม
Uno Service แม่บ้านก็ได้รับการตอบรับในช่วงโควิดดี ในเรื่องของการให้บริการ ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
ค่ะ
สิ่งที่เรามองเห็นว่าในทุกๆช่วงของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย ถ้ามี Impact อะไรเรายังคงมี หลายกลุ่มที่คอย support ในเรื่องการ drive revenue ค่ะ
อืมค่ะ ก็อันนี้อยากถามเป็นให้เป็นคอมเมนต์เฉยๆให้แบบฉายภาพไป ตัวของเราการที่เรามีบริษัทแม่อย่าง Origin เนี่ย
ค่ะ
มันเสริมความแข็งแกร่ง ในการดำเนินธุรกิจเรามากน้อยแค่ไหน
ต้องบอกว่าเป็นกำลังสำคัญที่เราได้ synergy กันกับทาง Origin นะคะ เพราะว่าตัวของ Origin เองเนี่ยมี partner ที่ดีแล้วก็มีฐานลูกค้าที่มั่นคง การเติบโตของ Origin ก็คือที่เราคู่ขนานกันไปกับทางของ
ค่ะ
PRI นะคะ เพราะว่าตัวของการขยายงานของ Origin เนี่ย support ในเรื่องของ New Project ในเรื่องของการได้มาซึ่งรายได้แต่ตัวเราเองแล้วก็เมื่อแข็งแรงแล้ว
อื ม ค่ะ
เราก็อยากจะมีการหารายได้ที่นอกเหนือจากเครือ Origin เช่นกันค่ะ
อันนี้เราก็ได้รู้ถึงข้อมูลบวกๆไปบ้างแล้วก็อยากให้คุณแนนพูดถึงธุรกิจของเราเนี่ยค่ะถ้ามองความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในปัจจุบันหรืออนาคตเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นเรื่องของความเสี่ยงนะคะยังไม่มีนัยสำคัญอะไรเนื่องจากว่าหลายคนเคยถามว่างานที่
อืมค่ะ
พีริทำคือเป็น skill labor ต้องมีผลเรื่องของค่าจ้างแรงงานหรือเปล่าซึ่งบอกเลยว่าไม่มีผลเพราะว่าปัจจุบันของเราอะค่ะเรา
ค่ะ
มองเรื่องของการให้บริการที่ค่าจ้างของเราเนี่ยจ่ายมากกว่าตัวของ ค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วเพราะว่างานบริการเรามีการให้บริการแล้วก็มี
ค่ะ
benefit ให้กับทีมงานนะคะถ้าเป็นคำถามนี้ในส่วนของความเสี่ยงอื่นๆก็คงจะเป็นภาพรวมของธุรกิจมากกว่าค่ะเพราะว่าเรา
อืม
พิสูจน์มาแล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมาว่าหลายๆคนมีความเสี่ยงกลุ่มต้นน้ำอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของการ slow ในการให้คำปรึกษาด้านวิศวกรรมแต่โควิดทำให้ตัว part ของกลางน้ำหรือ living ของเรายังคงมีรายได้ที่คงที่แล้วก็มีเพิ่มมากขึ้นในบางส่วนค่ะ
ค่ะ ตัวสัญญาที่ลูกค้าต้องทำกับเราเนี่ยต้องเป็นระยะเวลาปีต่อปีหรือว่าเป็น
เฉลี่ยปีต่อปีค่ะถ้าเป็น
เฉลี่ยปีต่อปี
สัญญาให้บริการค่ะ
อื
ค่ะแต่ก็หลังจากที่เรามีการทำงานร่วมงานกับ
มค่ะ
partner หรือว่าทำงานกับ Developer หลายท่านก็ให้ความไว้วางใจก็ขยายอายุสัญญามากกว่าเฉลี่ย1ปีเป็น2ปีค่ะ
ค่ะ ตัว องค์กรของเราเนี่ยปัจจุบันถ้ามีตัว service น่าจะใช้คนค่อนข้างเยอะมีพนักงาน
ค่ะ
ร่วมกี่ชีวิตคะปัจจุบัน
ตอนนี้เราถ้าปัจจุบันก็อยู่ประมาณ800กว่าค่ะ800กว่าท่าน
800ก็โห
อนาคตเรามองว่านอกเหนือจากการใช้ การให้บริการจาก คนแล้วเรามองถึงเทคโนโลยีด้วยค่ะ ที่จะเข้ามาช่วย พัฒนาให้การให้บริการดียิ่งขึ้นค่ะ
เรามองเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ในด้านไหนในเบื้องต้นก่อนที่เราน่าจะได้เห็นเร็วๆอืมค่ะ
ที่จะได้เห็นคงเป็น living ก่อนนะคะก็เป็น living ในส่วนของ P-Living เองก็คงจะเป็นในเรื่องของ System Platform ค่ะ
ค่ะ เราก็เตรียมเงินลงทุนที่จะมาขยายตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขยายเพื่อให้
อื
การทำงานดีขึ้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นค่ะ
ม ค่ะค่ะเดี๋ยวให้คุณแนนพูดถึงแนวโน้มของอุตสาหกรรมนิดนึงค่ะ
ค่ะก็แนวโน้มนะคะจะเห็นได้ว่าแนวโน้มของธุรกิจอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเติบโตมากขึ้นหลังจากที่ประเทศเปิดหลังจากที่นโยบาย
ค่ะ อืม
LTV ของรัฐบาล ดีขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นโครงการใหม่ๆนะคะ
ค่ะ อื
เปิดตัวมากขึ้น
ม
แล้วก็เป็นโครงการที่ทางพีริเองก็ได้ รับงานมากขึ้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ย โชว์ผลบวกเข้ามาใน
อื ม
ประเทศเรานะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากอสังหาริมทรัพย์เราก็ยังคงมีตัวของจำนวนนักธุรกิจต่างชาติที่เพิ่มเข้ามาในประเทศ ก็จะเห็นได้ว่าตัวของ Hampton Hotel and Residence ที่มีลูกค้านักธุรกิจสนใจที่จะ จองห้องกับทาง Hampton Hotel and Residence มากขึ้นค่ะ
อืมก็คือถ้าเกิดว่า ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บูมขึ้นมามีการเปิดโครงการมากขึ้นตัวพีเองเนี่ยก็จะได้
เติบโต
ลูกค้าตรงนี้เข้ามามากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมากขึ้นใช่ค่ะ
ถ้าเกิดอสังหาบวกนี่เราก็บวกตามแม่ตามลูกลูกแม่ไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตัวอสังหาริมทรัพย์ก็โชว์แล้วว่าเขาเติบโตในหลังจากที่เปิดประเทศแล้วโควิดเริ่มลดลงแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากถามถึงตัวของลูกค้าค่ะว่าปัจจุบันลูกค้าในประเทศต่างประเทศเป็นยังไงแล้วเราจะขยายลูกค้าไปในกลุ่มไหนบ้าง
ก่อนอื่นลูกค้าฐานหลักของเราก็จะเป็นลูกค้าในประเทศ แล้วก็ตอนนี้เราขยายกลุ่มของลูกค้าที่เป็น developer เจ้าอื่นๆ แล้วก็ corporate อื่นๆ ที่ เพราะว่าบริษัทเรามี 8 บริษัทนะคะแต่ละกลุ่มก็จะมีฐานลูกค้าที่แตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างกลุ่มของ
อื ม
ต้นน้ำหรือที่ให้คำปรึกษาด้านวิศวกรรม ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ เริ่มเปิดโครงการใหม่ๆ อันนี้คือโครงการที่เราจะ
ค่ะ
ได้มาจากงาน ในส่วนของ Living ก็คือตัวของเรามีลูกค้าที่เป็นกลุ่มบริหารนิติบุคคลอาคารชุด ทั้งตัวของ Primo Management แล้วก็ตัวของ
อืม
Cloud Residence ที่ดูแลนิติบุคคลอาคารชุดในกลุ่มของ Luxury
ค่ะ
ของ Hampton Hotel and Residence ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเช่าที่เป็น Corporate แบบ Long Term นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของ Passion Realtor นะคะ เราก็ดูแลนอกเหนือจากกลุ่มลูกค้าคนไทยในช่วงโควิด ตอนนี้หลังประเทศเปิดค่ะ
อืม
คุณมิ้นก็มีสัญญาณบวกจากลูกค้าต่างชาติ เพราะว่าอสังหาในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นการให้บริการแบบที่เขาต้องการในเรื่องของ
อืม ค่ะ
Service Standard เรื่องของ Hotel Standard เนี่ยทางพีริเองเราดูแลให้ ซึ่งมันเป็นแพ็กเกจที่เป็น
อืม
one stop service ซึ่งสะดวกสบายสำหรับลูกค้าต่างชาติค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณแนนเนี่ยฉายภาพให้ นักลงทุนได้ทราบหน่อยว่าธุรกิจ service ของพีริเนี่ยค่ะที่บอกว่ามีความครบวงจรมากที่สุดแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็ สิ่งที่พีริให้บริการนะคะ เราให้บริการตั้งแต่เริ่มต้น ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งโครงการที่มี Developer สนใจลงทุนที่ดิน เราก็ดูแลตั้งแต่ที่ดินไปหาที่ดินให้ ทำ Survey ทำ Analysis ให้ แล้วก็ศึกษาในเรื่องของการตลาด แล้วก็ ดูในเรื่องของการทำ Feasibility นอกเหนือจากนั้น หลังจากที่ได้ที่ดิน เราก็มองว่าก่อสร้างจะเป็นใครก็จะมาเป็นที่ต้นน้ำ
อืม ค่ะ
UPM ก็สามารถตอบสนองความต้องการของ Developer ได้ Interior Design ก็จะเป็นของ Y Interior สามารถตอบสนองได้ ในส่วนของโครงสร้างอาคารงาน UDS ตอบได้ เมื่อเปิดการขายก็จะมีของ Passion Realtor ที่สามารถตอบสนองได้
อืม
พอเป็น Passion Realtor เป็น Sole Agent ขายได้ เราสามารถที่จะเลือกนิติบุคคลอาคารชุดให้แมทได้จะเป็น Primo Management หรือ Cloud Resident นะคะ ในส่วนของการลงทุนที่เป็น อพาร์ตเมนต์สามารถเลือก Hampton Hotel and Residence ได้
อืม
งานแม่บ้านมี Uno Service รองรับ งานนายช่างก็มี
ค่ะ
Uno Service รองรับค่ะ แบบนี้เรียกครบวงจรค่ะคุณมิ้น
อืม ค่ะซึ่งถ้าให้เราดูแลเนี่ยทั้งบริษัทย่อยทั้ง8บริษัทของเราเนี่ย ทำได้ครบทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มตั้งเสาเข็มเลย
ต้นน้ำใช่ค่ะ ตั้งแต่ต้นน้ำอย่างที่เราแบ่งกลุ่มธุรกิจไปคือต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ถ้าอย่างนี้ในอนาคตอะค่ะคุณแนน สัดส่วนของธุรกิจอะหนึ่งสองสามเนี่ยค่ะอยากให้ตัวไหนที่ขึ้นมาหรือว่าอยากให้สัดส่วนเท่ากันเพราะว่าปัจจุบันนี่ยังเป็น service ใช่ไหมคะบริหารจัดการอสังหาเนี่ยยังเป็นหลักอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ก็สิ่งที่เรามองเห็นคือธุรกิจในภาพรวมของประเทศอะค่ะ
ค่ะ
พัฒนา เรามองว่าในแต่ละกลุ่มจะมีกลุ่มลูกค้าที่ แตกต่างกันไป ฉะนั้นในการเติบโตเรามองว่าเราน่าจะเติบโตใกล้เคียงกันในทุกๆกลุ่ม
อืมค่ะวันนี้เราก็ได้พูดคุยกับทางผู้บริหารแล้วก็ได้เต็มอิ่มนะคะกับบริษัทพิริแล้วนะคะที่จะเตรียมเข้าตลาด mai นะคะภายในปลายปีนี้นะคะยังไงวันนี้เนี่ยมินก็ต้องขอขอบคุณคุณแนนมากๆนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ฝากบริษัทให้กับนักลงทุนวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ในปัจจุบัน อสังหาริมทรัพย์ ถือเป็นธุรกิจที่กำลังมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโด ที่ต้องอาศัยการดูแลที่เข้าใจและใส่ใจ เพื่อการสร้างรากฐานความมั่นคงในการใช้ชีวิต Primo Service Solutions คือบริษัทมหาชนที่มุ่งมั่นสู่การเป็นผู้นำธุรกิจการบริการด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ครบวงจรแบบ One Stop Service โดยมีวิสัยทัศน์หลักในการเป็น Living Partner ดูแลการอยู่อาศัยของผู้บริโภคให้ตอบโจทย์ในทุกจังหวะการใช้ชีวิต
เรามุ่งมั่นที่จะเป็น top 3 ในธุรกิจบริการด้านอสังหาริมทรัพย์สมัยใหม่แบบครบวงจร รวมถึงกำกับดูแลกิจการในเครือให้พัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัย
การบริการธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ของ Primo Service Solutions มาพร้อมแนวคิด At Your Service Every Moment ที่จะพัฒนา 3 กลุ่มหลัก ภายใต้การดูแลของ 8 บริษัท ที่มากไปด้วยประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญมากกว่า 10 ปี เป็น One Stop Service ที่พร้อมให้บริการอย่างเต็มกำลัง โดยแนวคิดแบบ At Your Service Every Moment เราจะให้ความสำคัญตั้งแต่กลุ่ม Pre-Living Service ที่ให้บริการตั้งแต่ก่อนเริ่มอยู่อาศัย มาพร้อมโครงสร้างที่ได้มาตรฐานประกอบด้วย บริษัท United Project Management จำกัด ดูแลในเรื่องของการบริหารงานโครงการ และบริหารงานก่อสร้าง กำกับการดูแลโดยวิศวกรมืออาชีพ ประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ที่จะทำให้คุณสามารถวางใจได้ว่า โครงการจะแล้วเสร็จตามกำหนด ตามแบบ และมีคุณภาพที่ดี นอกจากนี้ บริษัท United Project Management จำกัด ยังมีบริษัทในเครืออย่าง UPM Design Studio ที่ให้บริการออกแบบสถาปัตยกรรม งานวิศวกรรมโครงสร้าง และระบบประกอบอาคาร รวมถึงให้คำปรึกษา วางแผนการทำงาน โดยทีมสถาปนิกและนักออกแบบที่มีประสบการณ์สูง เพื่อสร้างผลงานร่วมกันให้ได้ตามวัตถุประสงค์ ลำดับต่อมาคือกลุ่ม Living Service ที่เราให้ความสำคัญเมื่อผู้บริโภคเข้ามาพักอาศัย และเริ่มต้นใช้ชีวิต มาพร้อมการบริการทั้งในเรื่องด้านการตลาด และการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ โดยอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท Primo Management จำกัด ที่จะบริหารการจัดการด้านบุคลากร เจ้าหน้าที่นิติบุคคล รวมถึงบริหารจัดการทรัพย์ส่วนกลาง สิ่งแวดล้อม และรักษาความปลอดภัย เพื่อคุณภาพชีวิตของลูกบ้านทุกหลัง บริษัท Crown Residence จำกัด รับบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ ระดับ Luxury ตามมาตรฐานโรงแรม อีกทั้งยังช่วยวางแผนและการสื่อสารการตลาด เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า และเกิดการบอกต่อในที่สุด บริษัท Passion Realtor จำกัด ธุรกิจที่ให้คำปรึกษาและเป็นตัวแทนในการซื้อ ขาย เช่า อสังหาริมทรัพย์ อีกทั้งยังดูแลในเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อช่วยในการตัดสินใจ เพื่อให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุดเปรียบเสมือนเพื่อนคู่คิดเพื่อบ้านในฝันของคุณ บริษัท Hampton Hotel and Resident Management จำกัด บริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ และ Service Apartment โดยจัดหาห้องเช่าที่มาพร้อมการบริการระดับมาตรฐานโรงแรม รวมทั้งวางแผนจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้อยู่อาศัย และกลุ่มสุดท้าย Living and Earning Service ที่เราจะให้บริการผู้อยู่อาศัยในเรื่องของการออกแบบตกแต่งภายใน รวมถึงบริการทำความสะอาด และขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ โดยอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท Y Interior จำกัด ให้บริการออกแบบตกแต่งภายในอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจร รวมถึงการรับขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ พร้อมทั้งเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำเรื่องการออกแบบตกแต่งภายใน ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า และบริษัท Uno Service จำกัด กับงานบริการทำความสะอาด และงานบริการนายช่าง ที่ดูแลความเรียบร้อย ภายในและภายนอกอาคาร สำนักงาน โดยบุคลากรที่ผ่านการอบรมได้รับใบรับรอง จากสถาบันชั้นนำพร้อมให้บริการระดับมาตรฐานโรงแรม
เราพร้อมบริการอย่างเต็มกำลังและไม่หยุดพัฒนาเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้บริโภค สามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อตอบแทนให้กับพนักงาน ลูกค้า ผู้ถือหุ้น คู่ค้า พันธมิตร และสังคมร่วมกัน เราเชื่อมั่นว่าการเติบโตของเราจะช่วยให้เราเป็น Living Partner ที่ดูแลผู้บริโภคได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด
ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นจะเป็น Living Partner Primo Service Solutions ได้สร้างการบริการพร้อมทีมงานมืออาชีพที่จะตอบโจทย์ในทุกๆด้าน ดูแลคุณตั้งแต่เริ่มซื้อบ้าน เริ่มต้นใช้ชีวิต และต่อยอดในการลงทุนแบบ One Stop Service เราได้สร้างความเชื่อมั่น วางแผนงานแบบเข้าใจ และใส่ใจผู้บริโภคในทุกช่วงเวลาการใช้ชีวิต ผ่านผลงานคุณภาพที่ได้มาตรฐานระดับสากล ISO พร้อมด้วยบุคลากรที่เชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี จนทำให้เราเป็นผู้นำด้านธุรกิจ ด้านอสังหาริมทรัพย์ และเป็นที่ยอมรับมากมาย เราจึงมองเห็นโอกาสของการเติบโตทางธุรกิจที่พร้อมจะเดินหน้า สร้างแผนพัฒนาโครงการให้ครอบคลุมทั้งฝั่ง B2B และ B2C ผ่านจุดแข็งหลักของเรา คือการเข้าใจความต้องการของลูกค้า และให้การบริการด้านอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจร รวมถึงพัฒนาเทคโนโลยีที่จะสามารถเข้ามาช่วยการบริการ เพื่อส่งมอบผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า ที่สำคัญเรามุ่งมั่นที่จะสร้างผลประกอบการกลุ่มธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง สามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และเป็นผู้นำ top 3 ในธุรกิจการบริการด้านอสังหาริมทรัพย์สมัยใหม่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพนักงาน ลูกค้า ผู้ถือหุ้น คู่ค้า พันธมิตร ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพการใช้ชีวิตของผู้บริโภคได้แบบคุ้มค่าและยั่งยืน